วัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับ UFC แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ UFC Story นะครับ เรามาเจอกันในบทวิเคราะห์ในศึกใหญ่กันหน่อยกับ UFC 320 ครับ กับ EP นี้นะครับ ติดใจครับจากที่บทวิเคราะห์เคยทำไว้ในคู่ของคามซาชิเมฟกับทางด้าน ดี ดี พี มันสนุกเหลือเกินครับสำหรับศึกนี้ผมขอรัวเลยกันในอีเวนต์ใหญ่ตรงนี้นะครับ แพ็คมา สาม คู่จาก main card ตรงนี้นะครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมว่ามีใครกันบ้างนะครับ บอกเลยครับว่าศึกนี้มีนัวแน่นอนนะครับ เราไปลุยกันเลยครับกับคู่แรกที่ผมพกมาในวันนี้นะครับ ต้องบอกงี้เลยว่าน่าดูสุดนะครับ คือคู่ของด้าน Khahil Rountree เจอทางด้าน Jiri Prochazka ครับ ทั้งคู่ก็สู้กันอยู่ในรุ่นไ l ท์เฮฟวีเวทนะครับ เป็น main card ด้วยนะวันนั้นนะ โอ้โห น่าจับตามองมากๆนะครับ เนื้อตัวก็ดูไม่ได้เหลื่อมกันมากนักสักเท่าไหร่นะครับห้าเซนติเมตรตรงนี้มีผลแค่ช่วงของโปซาสกาที่อาจจะได้เปรียบทางด้าน Rountree อยู่นิดหน่อยนะครับ เออ แล้วก็เรื่องของอายุนี่เหมือนจะสดกว่า สาม ปี แต่ว่าร่างกายเนี่ยถ้าดูดีดูกันดีๆแล้วเนี่ยผมว่าคงไม่หนีกันนักสักเท่าไหร่ เพราะว่า Rountree เองก็ดูแลตัวเองดีพอสมควรเลย ส่วนไฟต์ล่าสุดนะครับทั้งคู่ก็อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับ เจอกับฮิลมาทั้งคู่เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คนนึงนะครับเอาชนะแต้มมาส่วนคนนึงเนี่ยกด เค โอ มาในยกที่สามครับโปซัสกาเล่นซะฮิลไปไม่เป็นเลยครับ โหดมากนะครับอ่ะเราไปดูอัตรา win rate ในศึก UFC นะครับ UFC เท่านั้นไม่เอาศึกอื่นนะครับอ่ะ UFC อย่างเดียว clean clean เลยนะครับ สิบหก ไฟต์ในที่นี้ของเราที่ไม่นับคู่ที่แกเคยเจอแล้วไม่มีผลชี้ขาดนะครับอ่ะ หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ถือมาดูดีเลยครับ จากทั้งหมดในมุมของโปซาสก้านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ เจ็ด ไฟต์เนี่ยถืออยู่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ก็โหน่ากลัวเหมือนกันครับในรุ่นนี้นะ เออ finishing rate ของทั้งคู่ถือว่าดูดีมากพอสมควรเลยนะครับ ไม่แย่เลยในศึก UFC ทางด้าน Rountree นะครับ สิบเอ็ด ไฟต์ที่ชนะมาทั้งหมดเนี่ย ปิดเกมเองอยู่ที่ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ในมุมของโปซัสก้าโอ้โห โหดจัดเลยครับ ไอ้หนุ่มคนนี้ ห้า ไฟต์ที่ปิดเกมเนี่ย ปิดเองรัวๆ ไม่ต้องรอกรรมการมาชูมือเลยนะครับ ต้องบอกว่าเดือดจริงๆ แล้วการปราบมาแต่ละไฟต์เนี่ย ไม่ใช่แค่กด เค โอ อย่างเดียว มี submission ด้วยนะครับ ครบเครื่องมากๆสำหรับโปซัสก้านะครับ เออ เกมการสู้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าซ้ายตรงขวาตามดอกนี้ก็ส่งทางด้านฮิลเนี่ยไปไม่เป็นก่อนที่จะเล่น ground and pound ตรงนี้เป่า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 ผมจนอาจารย์ต้องมาห้ามนะครับ แล้วก็เกมการนอนนะครับ ก็โชว์ให้เห็นแล้วในเกมกด submission ไป รัดคออย่างนี้ไปไม่เป็นงานถ้าไม่ tap เนี่ยเออไปเจอเทวดาแน่นอนเทวดาเตรียมเช็คอินเลยนะครับเออโหดมากๆครับสำหรับทางด้านโปซาก้าในมุมของ Khahil Rountree นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ สิบเอ็ด ไฟท์ที่ชนะมาอัตรา finishing rate ถืออยู่ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมัน เค โอ กับ ที โอ อย่างเดียวส่งหลับส่งนอนอย่างเดียวครับ ดอกนี้เกม striking ต้องบอกเลยว่าเดือดมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโลโก้ของแกนี่คือหนึ่งคนเลยที่ represent ทางด้านมวยไทยแบบสุดๆครับ ใช้วิชามวยไทยนี่แหละในการ ปิดเกมนะครับ แต่ต้องบอกงี้ครับว่าแกเป็น striking pure นะเออเกมการนอนเนี่ยดูไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ถ้ายืนสู้ยืนซดแล้วเราก็เป็นหนึ่งคนเลยที่น่าจับตามองแล้วก็หาคนมาปราบแกยากมากๆทวัดแค่ยืนสู้นะ แต่ทีนี้นะครับทั้งคู่ยืนสู้ได้ดีนะครับ แต่ว่าก็โดนทางด้าน Alex Pereira แหละตบมาทั้งคู่แล้วนะครับเออแม้ว่า Rountree จะยืนสู้ได้ดีได้โหด แต่ก็โดนหมัดของพี่หินแล้วเนี่ยเล่นซะแตกแหกไปเลยนะครับ ไปดูได้ใน อี พี ว่า UFC Story ของเปเรล่าแล้วกันนะครับ มีให้ดูอยู่ในช่วงท้ายอ่ะไปดูภาพรวมกันบ้างดีกว่าว่าทั้งคู่ดูดีอะไรยังไงในทิศทางไหนกันบ้าง มองใน เค โอ Power ครับ โป้งเดียวจอดเนี่ยผมมองว่า Rountree ดูดีกว่าทางด้านโปซาก้ามากพอสมควรเลย จากหลายๆไฟต์ไปไล่กันดู Striking Game นะครับ เชื่อว่าทั้งคู่ดูดีไม่แพ้กันในเกมการยืนนะครับ มีดีคนละแบบนะครับ คนนึงจ้องออกหนักๆโป้งเดียว ส่วนคนหนึ่งใช้เทคนิคในการปิดเกมนะครับ เกม ground นะครับ หรือว่าเกมการนอนในที่นี้ขออนุมานไว้อย่างนี้นะครับว่าทางด้านโปซาก้าเหมือนจะดูดีกว่าโชว์ให้เห็นแล้วนะครับ ส่วน Take Down Defense ตรงนี้เนี่ยขอบอกเลยครับว่าโปซาก้าน่าจะดูดีกว่าทางด้าน Rountree พอสมควรเลย Movement นะครับเหมือนทางด้านโปซาก้าจะไวกว่าด้วยในการเคลื่อนที่สเต็ปเท้า footwork ดูดีเลยครับ ส่วน cardio rate ตรงนี้ผมมองว่าทางด้านโปซาก้า ดูดีกว่าทางด้าน Rountree พอสมควรเลย ถ้าไปมองใน scenario เกมวันนั้นนะครับ ต้องมองอย่างนี้ครับว่าถ้ามองในฝั่งซ้ายอย่างเดียวเนี่ย Rountree วันนั้นเนี่ยต้องเดินทำระยะครับ อยู่ในระยะที่ตัวเองมั่นใจให้ได้นะครับ ก่อนที่จะรอออกหมัดคมๆนะครับ แม้ว่าบางครั้งต้องใช้เวลาสักประมาณหนึ่งแต่ยังคงไว้ใจได้นะครับ การคัดขวาฮุกซ้ายของแกยังคงคมและก็โหดเหมือนเดิมนะครับ บวกกับแข้งที่มีด้วยเตะสไตล์มวยไทยนี่นะครับ front kick ด้วย calf kick ด้วยก็เดือดเลยนะครับหมัดหนักๆตรงนี้นะครับมันจ้องที่จะโป้งเดียวจอดนะครับ และที่สำคัญเลย low kick ที่พูดไปเมื่อกี้รุนแรงจริง แต่ข้อเสียอย่างเดียวของแกเลยคืออะไรรู้ไหมหนืดครับหนืดอย่างเดียวไม่ว่าครับออกอาวุธไม่ต่อเนื่องด้วยตรงนี้นี่แหละ key หนึ่งจุดบอดนะครับถ้าตรงนี้คือ key สำคัญอาจจะโดนทางด้านโปซาก้าเล่นงานในช่องว่างตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันหนืดเกินไป มันหย่อนในการออกอาวุธมากเกินไปเนี่ยอาจจะเสร็จความไวของทางด้านโปซาก้าเพราะว่าภาพในวันนั้นผมมองอย่างนี้ครับว่าโปซาก้าเนี่ยคงจะเดินเปิดเกมตามสไตล์ของแกนะครับใช้ความเร็วในการกดดันเกมไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามออกหมัดลั่นแข้งครับเดินกดดันนะครับออกอาวุธไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลุ้นที่จะทำ takedown ขู่จะรวบขาทางด้าน Rountree นะครับขู่ขึ้นนะครับพยายามจะโหลดต่ำให้ได้ก่อนที่จะเข้าไปแลกนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยนั่นแหละ เป็นอีกหนึ่งจุดบอดของแกเลย แกกล้ามากเกินไป พอแกกล้าแลกมากเกินไป จังหวะออกหมัดนะครับคางเปิดพร้อมไปเกิดใหม่ครับมันหวานเหลือเกินครับโปซาก้าก็เป็นคนหนึ่งนะที่คางหวานเหมือนกันนะเออไปดูแล้วกันนะไฟที่โดนไปเนี่ยเป็นยังไงครับไปหาดูแล้วกันนะครับนั่นแหละครับพอแลกแล้วหลวมการ์ดตกนั่นนะครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเลยสำหรับ Rountree นะครับเพราะว่า Rountree รอจังหวะนี้อยู่แล้วในการที่จะพลิกแบบเป็น turning point นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยไฟต์วันนั้นต้องระวังตรงนี้ แต่ก็ต้องดูอีกทีครับว่าโปรซัสก้าจะเตรียมตัวมาดีก็ได้ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าให้สรุปกันแบบไวๆเนี่ย Rountree มายืนซดแน่นอนครับ ออกหนักๆแน่ๆในช่วงยก หนึ่งสอง นะครับ มีเห็นแน่ๆเน้น power รัวๆครับ ตรงนี้อาจจะหนืดหน่อยนะครับ แต่ไม่แน่นะครับ อาจจะปรับ speed ขึ้นมาก็ได้ ในมุมของโปรซัสก้านะครับ แน่นอนครับพกความหลากหลายมาผสมผสานอยู่แล้วครับ ช่วงช่วงดีช่วงยาวเท้าไวเนี่ยก็ต้องใช้ในการชิงทำออก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับถ้าสมมติกางเป็น map แรกออกมาเป็นยกต่อยกเนี่ยในมุมมองของผมนะ ผมมองว่าพอกางมาเป็น สาม ยกแล้วเนี่ยครับหนึ่งกับสองเนี่ยแน่นอนครับว่ามันคงจะเป็นเกม striking power ของทางด้าน Rountree แน่ๆครับ ส่วนยกที่ สาม เนี่ย ถ้าเกิดยกที่ สอง มันไม่เกิด turning point เกิดขึ้น Rountree ไม่สามารถปิดเกมทางด้านโปเซกาได้ภายใน สอง ยกแรกแล้ว แล้วก็พอมันลากขึ้นถึงยกที่ สาม เนี่ย บอกเลยครับมันวัดที่พลังงานและ cardio และตรงนี้แหละ ถ้า Rountree อัด สอง หนึ่ง สอง แบบหมดหมดแล้วเนี่ย ยก สาม ไหลมาอาจจะเป็นเกมของโปเซกาก็ได้ที่ยังมีความเร็วมีพละกำลังที่อาจจะหลงเหลือได้ดีกว่า แล้วก็อาจจะเก็บ clean win ไปณเวลาถัดมาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คู่นี้เนี่ยมองแบบ สรุปสรุปไวๆเลยกัน ผมมองว่ามันยังคงมีโอกาสสำหรับ Rountree อยู่ ถ้าเขา เก็บรายละเอียดได้ดีในการปิดเกมแบบ one shot อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่า หนึ่งสอง ยังไม่สามารถทำอะไรทางด้านโปเซกาได้โปเซกาเอาตัวรอดออกไปได้ แล้วก็ไม่หละหลวม ผมมองว่าเกมนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเกมสวยงามของทางด้านโปซาก้าครับ เพราะนั้นแล้วผมขอมองไปทางด้านโปซาก้ากันครับสำหรับคู่นี้นะ คู่ที่สองขวัญใจใครบ้างครับคู่นี้ อาจารย์ลาบครับ อาจารย์ลาบมาแล้วครับ Merab Dvalishvili นะครับ มีคิวปะทะในเกมป้องกันแชมป์กับทางด้าน Cory Sandhagen นะครับ คู่นี้ก็ยืนเป็น main card ชิงแชมป์โลกเหมือนกันในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ต้องบอกงี้ว่าอาจารย์แกตบมาหมดแล้วนะ บนหิ้งอ่ะ ไม่เหลือแล้วนะ พวกติด top อ่ะ top three กินเรียบแล้ว Sandhagen นี่อยู่น่าจะเป็น ranking อันดับสี่ ถ้า Sandhagen โดนตบอีกนี่หูไม่รู้จะเอาตัวไหนมาสู้แกแล้วนะ แทบจะหมดแล้วนะในแบนตัมเวท
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยว่ายังไงเนี่ยอร่อยเปล่า
โอ้ อะไรครับเนี่ยอาจารย์จะชิมมันเฉยเลย จะชิมไอ้เด็กคนนี้เฉยเลยเหรออุ้ย บ้าไปแล้วนะครับ เออ แต่มันก็น่าคิดนะครับ เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่ไฟต์นี้ทางด้าน Sandhagen จะโดนอาจารย์ลาบชิมนะครับนะ เออ ไปดูเนื้อตัวหน่อยดีกว่าครับ แม้ว่าส่วนสูงจะได้เปรียบหลายเซนติเมตรเหมือนกันนะ แต่มันก็คงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาจารย์ลาบอยู่แล้วครับ เรื่องของอายุห่างกันปีเดียวคงไม่มีผลเหมือนกันนั่นแหละ ส่วนไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่ อยู่ในฟอร์มที่ดีเลยครับ อาจารย์ลาบเพิ่งกด sub ในยกที่ สาม ใส่ทางด้านชอนมานะครับ ส่วนในมุมของ Sandhagen นี่ก็เพิ่งจะปราบทางด้านฟิกกูเรโดไปนะครับ กด เค โอ ไปในยกที่สองโหเดือดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเกมมัน contrast ยังไงนะครับ มองในมุมของ win rate ในศึก UFC นะครับ UFC เท่านั้นย้ำเหมือนเดิมนะครับนะ อาจารย์ลาบเนี่ย สิบห้า ไฟต์นะครับไม่นับอย่างอื่นนะครับก็คือเดือดอยู่เหมือนกันนะถืออยู่ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ในมุมของทางด้าน Sandhagen สิบห้า ไฟต์เหมือนกันครับซัดไป เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ win rate ตรงนี้ส่วน finishing rate นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า สิบสาม ไฟต์นะครับของอาจารย์ลาบดูไม่ดีเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเอาชนะด้วยการเอาชนะแต้มนะครับส่วนในมุมของ Sandhagen ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นหนึ่งหนึ่งจอมเดือดเลยครับ สิบเอ็ด ไฟต์ที่ชนะมาปิดเกมถึง หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วตัวเลขตรงนี้มันบอกผลงานกับเขาว่าเขาเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นจอมน็อกเอาท์แล้วก็กด submission อยู่ด้วยนะครับเออทำเป็นเล่นไปเกมการยืนสู้ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นหนึ่งจุดขายของแกเลยครับเข่าลอยตรงนี้นะครับสลับการ์ดต่อยสลับการ์ดเตะอย่างนี้เข้าออกรวดเร็วนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าโหดมากๆในเกมการยืนส่วนในเกมการนอนก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าร้ายกาจเหมือนกันครับปล้ำดีครับฟัดได้นะครับแล้วก็ takedown ใช้ได้เลยนะครับส่วนเกมการป้องกัน takedown นี่ก็อยู่ใน range ที่โอเคเหมือนกันนะครับสำหรับ Sandhagen ในมุมของอาจารย์ลาบบ้างล่ะ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า หนึ่งในสองไฟท์ที่ผ่านมาที่ทำได้นะครับจากการปิดเกมตัวเองคือไฟท์ล่าสุดนะครับที่กด sub ใส่ทางด้านชอนไปนั่นแหละในไฟท์ rematch ของชอนนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าโหดแต่โหดนะเออทำเล่นไปมีทั้ง เค โอ และ Submission นะครับ เค โอ อยู่ เค โอ อยู่ศึกนึงนะครับแล้วก็มากด sub ใส่ชอนนั่นแหละในไฟท์ล่าสุดเกมการยืนยังคงอันตรายอยู่ครับสำหรับอาจารย์ลาบประมาทไม่ได้สั้นๆอย่างนี้สอยร่วงมาแล้วนะครับส่วนเกมการนอนไม่ต้องพูดถึงครับปล้ำจริงๆปล้ำโหดมากๆครับปล้ำโหดเหมือนโกรธใครมากด sub ให้เห็นแล้วนะในไฟท์ล่าสุดโหดมากนะครับสมกับฉายา The Machine นะครับไม่มีหมดนะครับ ไม่เคยหมดปอดวิเศษต้องบอกงี้ว่าปล้ำตลอดปอดวิเศษครับสำหรับอาจารย์ลาบยังคงน่ากลัวอยู่ในเกมการปล้ำและเกมการนอนไปดูภาพรวมของคู่นี้กันบ้างดีกว่าว่าดูดีอะไรยังไงกันบ้างนะครับอ่ะ เค โอ Power นะครับหรือว่าความหนักแบบโป้งเดียวจอดเนี่ยผมให้ทางด้าน Sandhagen นะถ้าอาจารย์ลาบแกพลาดก็อาจจะโดนตรงนี้แหละเป็นตัว turning point ก็ได้ครับ striking game ผมมองว่าทั้งคู่ดูดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเอียงไปทาง Sandhagen หน่อยว่ายืนสู้ได้ดีกว่านะครับแล้วก็ดูเหมือนจะหลากหลายในการออกอาวุธมากกว่าในเกมการต่อสู้เกมนอนโหแน่นอนครับอาจารย์ลาบดีกว่าอยู่แล้วครับ Take down defense นะครับอาจารย์ลาบดูดีกว่านะครับแม้ว่า Sandhagen จะดูดีแต่ผมมองว่าอาจารย์ลาบน่าจะแข็งกว่าว่ะเออนะครับ movement นะครับผมว่าทั้งคู่มีความเร็วเหมือนกันเลยครับส่วน cardio rate ต้องยกให้อาจารย์ลาบจริง ยกให้เลยนะครับขออนุญาตเลยตรงนี้แกเหนือกว่าทุกคนในรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับในแบนตัมเวทณเวลานี้นะครับแต่อนาคตไม่แน่อาจจะมีคนที่ปอดใหญ่ๆเหมือนแกก็ได้ครับเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ปล้ำตลอดปอดวิเศษต้องยกให้เขาเลยครับ Merab Dvalishvili นะครับอ่าเราไปดู scenario เกมในวันนั้นดีกว่าในมุมผมมองว่ามันคงจะเป็นเกมที่แกจะเดินขู่แล้วก็พยายามที่จะดันติดลูกกรงเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแล้วก็ชิงปล้ำนะครับแล้วก็หาจังหวะจับ takedown ใส่ทางด้าน Sandhagen แหละก็จบด้วยการใส่ท่ายากก่อนที่จะชวนเล่นเกมนอนแบบยาวๆนะครับขยันทำแต้มนะครับแต่มันยังมีจุดเสี่ยงอย่างหนึ่งเสี่ยงตรงไหนรู้ไหมเสี่ยงตรงที่จังหวะที่เข้าไป takedown หรือเข้าปล้ำนั่นนะครับถ้าเป็นจังหวะ switch guard ของ Sandhagen เปลี่ยนมุมเมื่อไหร่เนี่ยการเข้าไปจับ single leg takedown หรือจะเข้าไปปล้ำในลักษณะอื่นอาจจะยากสำหรับแกประมาณนึงเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไปลุ้นครับว่าอาจารย์ลาบเนี่ยจะมีการคิดพิจารณาในการพุ่ง ปล้ำยังไงครับแต่ถ้าเข้าไปในจังหวะเสี่ยงปุ๊บ Sandhagen สลับปุ๊บนะครับบวกลูกเข่าลอยหวดเข้าปลายคางเนี้ยครับ อาจจะเข็มขัดร่วงได้เหมือนกันนะครับสำหรับอาจารย์ลาบลูกเข่าลอยเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่ง key เลยนะที่ผมมองว่าอาจจะเป็นจุดพลิกเกมก็ได้ในวันนั้นครับเพราะว่าลูกอื่นๆสาดแข้งไปอาจารย์แม่งล็อกแน่ครับหรือว่าต่อยไปปุ๊บ body มันเปิดขามันวางไม่ดีโดน take อีกโหร่วงอีกนั่นแหละครับคือหนึ่งจุดเลยนะครับต้องระวังตรงนี้สำหรับอาจารย์ลาบอ่ะ ไปดู scenario plan ของทางด้าน Sandhagen ดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับภาพรวมในมุมมองผมนะนี่คือ scenario ที่ผมมองของผมเองนะครับผมมองว่าวันนั้นเนี่ยทางด้าน Sandhagen คงจะเล่นเกมที่ว่าดักออกอาวุธนะครับคงจะเป็นเหมือนมวยไทยเลยดักออกจังหวะสองอะไรเงี้ยนะครับนะสองถึงสามถึงสี่เลยก็ว่าได้ครับดักออกออกหมัดหนักๆนี่ครับลั่นแข้งนะครับแล้วก็ใช้เข่าใช้ศอกที่มีเนี่ยในวงในครับในจังหวะที่จะโดนปล้ำหรือว่าโดนนัวโดน clinch อยู่นั่นนะครับก็ต้องใช้ลูกนี้แหละในการปราบอาจารย์ลาบที่สำคัญเลยต้องขยันสลับการ์ดด้วยครับ หลอกแกหน่อยว่าเออจะออกซ้ายออกขวาครับขยันนิดนึงนะครับสู้อาจารย์ลาบเหนื่อยแน่นอนที่สำคัญเลยเกมวันนั้นต้องระวังดีๆครับต้องป้องกัน takedown ให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไหลแน่ๆครับแล้วที่สำคัญเลยที่ต้องพกไปคือเรื่องราวของ one shot one kill ครับถ้าแกทำได้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมเลยก็ว่าได้ในจังหวะที่อาจารย์ลาบพุ่งทะยานเข้ามานะครับอาจจะดักออกหนักๆนี่แหละครับเสยเข้าคางของอาจารย์ลาบแต่ถ้ามันไม่โดนนะครับก็อาจจะมี front kick นี่แหละเสิร์ฟเข้าพุงสักนิดนึงให้เสียอาการนิดหน่อยก่อนที่จะลงไป ground and pound ก็ไม่รู้กันนะอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่ข้อ ระวังอย่างหนึ่งเลยเมื่อโดนอาจารย์ลาบนัวต้องบอกงี้ครับว่าแกจับปล้ำนัวๆแน่ๆที่สำคัญเลยพอโดนยาวๆเนี่ยพลังงานมันจะหายไปเรื่อยๆถ้าโดนอาจารย์ลาบเผารัวๆบอกเลยครับว่าเกมการนอนอาจจะเสร็จแกก็ได้ครับต้องระวังตรงนี้เอาเป็นว่าสรุปกันแบบไวๆครับว่าแผนเกมวันนั้นอาจจะเดินอะไรยังไงในมุมของผมนะผมลองจินตนาการดูผมมองว่าเกมของทางด้าน Sandhagen เนี่ยมันคงจะเป็นเกมการดักออกแบบหาจังหวะปิดแบบ one shot one kill อะไรอย่างงี้ครับส่วนในมุมของอาจารย์ลาบนะครับแน่นอนไล่ปล้ำรัวๆเหมือนเดิมนี่แหละเผาพลังงานเป็นหลักนะครับอาศัยในช่วงที่ Sandhagen อาจจะ มีพละกำลังที่ drop down ลงเนี่ยแล้วก็ค่อยเขมือบปิดเกมไปเหมือนงูเหลือมอิ่มหมาอะไรเงี้ยครับเออขออนุญาตเลยนะครับอ่ะพอกลางมาห้ายกผมมองว่าจุดเปลี่ยนเกมของคู่นี้มันจะเริ่มต้นที่ยกที่สามครับส่วนยกที่ห้าเนี่ยถ้ารอดยกสี่ไปได้ยกห้าน่าดูเหมือนกันครับเพราะว่าอาจจะมีเกมโชว์ของของอาจารย์ลาบก็ได้ครับเกมในวันนั้นขอบอกงี้ครับยกหนึ่งผมมองว่าอาจจะเปิดด้วยเกม striking เปิดสองมาเนี่ยเริ่มเล่นพละกำลังแล้วเริ่มจะมีเกมการปล้ำการแลกกันบ้างครับส่วนไฟท์ในยกที่สามเนี่ยต้องบอกเลยเริ่มใช้เทคนิคจากอาจารย์ลาบเนี่ยจับจังหวะของ Sandhagen สี่กับห้าตรงนี้นะครับถ้ายกสามไม่โดนเทคนิคอาจารย์ลาบปิดเกมไปก่อนรอดถึงสี่แน่นอนว่าโดนปล้ำรัวๆเผาใช้ cardio แบบปี๊ดแน่นอนแล้วยกที่ห้าอาจารย์ลาบจะโชว์ของให้เห็นครับถ้ารอดไปถึงยกที่ห้าแต่ทีนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีโอกาสครบยกไหมคู่นี้แต่ผมมองว่า มี โอกาสครบยกเหมือนกันนะครับ ถ้าอาจารย์ลาบแกชวนเล่นนะครับเออแต่ถ้าแกเห็นจังหวะแล้วว่า Sandhagen เริ่มที่จะ down ลง แล้วก็มีอาการให้เห็นเนี่ย อาจจะมี turning point เกิดขึ้นในยกที่ สาม ก็ได้สำหรับคู่ชิงแชมป์โลกนะครับ แล้วผมยังมองครับว่าเข็มขัดเส้นนี้มันยังคงอยู่บนบ่าของอาจารย์ลาบครับ ยังมองว่า Merab Dvalishvili นะครับไอ้หนุ่มจอมปล้ำจากดินแดนจอร์เจียคนนี้ยังคงรักษาสถิติไว้ได้ แล้วก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้ ผมมองงี้ครับอ่ะไปไปกันต่ออีกคู่หนึ่งเลยกัน คู่นี้ก็ต้องบอกงี้ครับว่ามันมีแผลกันมาก่อนจากภาคที่แล้ว เพราะว่านี่คือแผลที่โคตรจะคาใจเลย ภาคแรกมันคาใจจัดเลยนะเว้ยเออโคตรคาใจเลยครับ ภาคแรกครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ภาคสองเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่ามันต้องมีคนคาเตียงครับอ่ะคู่นี้ได้เจอในภาคสองนะครับในเกมป้องกันแชมป์ของทางด้านอันคาลีเอฟนะครับแล้วเปเรล่าเองก็อยากจะได้แชมป์คืนนะครับคู่นี้ก็เป็น main card อันดับหนึ่งเลย ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเดือดแน่นอน เจอกันภาคสอง rematch อย่างนี้มันต้องมีการเตรียมตัวเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วคู่นี้ผมเห็นในโซเชียลโหบัฟกันนะครับ ใช้ Google Translate ยืนด่ากันเลย พยายามที่จะสร้างสร้างไฟสร้างอะไรใส่กันนั่นแหละ มันก็ดูแบบเออมีสีสันดีเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันที่เจอกันจริงอ่ะไม่รู้กันว่าจะเดือดไหมครับ เดี๋ยวไปรอดูอีกทีแล้วกัน ไปดูเนื้อตัวทั้งคู่ก่อนดีกว่านะครับ ทั้งคู่เนี่ยนะครับตีมส่วนสูงในหน่วยเซนติเมตรแล้วเนี่ยปรี๊ดเลยนะครับร้อยเก้าสิบบวกๆโดยประมาณเลย ส่วนอายุเนี่ย อายุเนี่ยนะครับต้องบอกงี้ว่าเปเรล่าปาไป สามสิบแปด นะครับปีนี้ ส่วนทางด้านอันคาลีเอฟเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม ปีก็สดกว่าถึง ห้า ปีเอาว่างี้เลยดีกว่า ส่วนไฟท์ของทั้งคู่ในเกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับ คนหนึ่งปราบมาส่วนอีกคนหนึ่งแพ้แล้วก็ฝังใจสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับ ผ่านไปไม่นานครับอ่ะไปดู อัตรา win rate กันบ้างในศึก UFC นะครับ สิบสาม ไฟท์ของอันคาลีเอฟนะครับ เอาแบบไฟท์เพียวๆที่มีผลการชี้ขาดนะครับ ถืออยู่ เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ในมุมของ Alex Pereira สิบเอ็ด ไฟท์นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถืออยู่ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ไม่น่าเกลียดเลย แล้วหนึ่งในเกมการดั่ง point คือแพ้ให้กับทางด้านอันคาลีเอฟนั่นแหละครับอ่า finishing rate ต้องบอกอย่างนี้ว่าเปเรล่าแกเป็นจอมเดือดในการปิดเกมอยู่แล้วครับ ในขณะเดียวกันอันคาลีเอฟเป็นคนหนึ่งที่ใช้กลยุทธ์ในการสู้ได้ดี แล้วก็ปิดเกมได้อย่างคมเหมือนกัน อาจจะถือเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่า แต่ต้องบอกเลยว่าประมาทไม่ได้ ในมุมของเปเรล่านะครับ ก็ปิดเกมด้วยการ เค โอ ส่งหลับทั้งนั้นเลยนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆ ส่วนในมุมของอันคาลีเอฟนะครับ ถืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ส่งหลับเหมือนกัน อ่ะ ไปดูในไฟท์ที่แล้วของทั้งคู่ดีกว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเกมการเดินของด้านอันคาลีเอฟเนี่ย แกใช้เทคนิคในการหน่วงเกมในการสู้ทางด้านเปเรล่า พอเกมมันหน่วงนะครับ คนที่คิดว่าจะโดนเข้ามาแลกหมัด mindset มันเปลี่ยนไปเลย พอโดนหน่วงปุ๊บแม่งก็ต้องมาคิดแล้วว่าจะเดินเกมอะไรยังไงต่อ และจังหวะที่คิดนั่นแหละครับ การมันหย่อนปุ๊บ อันอันคาเลฟแม่งก็แยบเลยครับ แยบแยบแยบแม้ว่าจะแยบแยบแยบแล้วแม่งแยบได้เข้าด้วยนะเออแต่ไม่ใช่ว่าเปเรล่าแกไม่ตอบสนองหรือไม่ตอบโต้นะ แกก็มีการตอบโต้ด้วยการเตะ calf kick นั่นแหละแลกบ้างอะไรบ้างเป็นเกมการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะและอีกหนึ่งเรื่องเลยที่เห็นกันแบบแทบจะทุกแทบจะเกือบทุกยกเลยคือเรื่องหนึ่งคือการหน่วงออกอาวุธของทางด้านอังคาเลฟนั่นแหละครับหน่วงออกครับเนี่ยรอแบบรอจังหวะที่แบบทางด้านเปเรล่าเนี่ยพยายามที่จะคิดว่าอังคาเลฟจะโถมใส่ตัวเองอ่ะจะ snowball ใส่อ่ะแต่ นะครับ อันคาเลฟแม่งโยกหลอกเออมัน fake อ่ะมัน fake อ่ะ body body มัน fake แล้วก็แบบ head movement หลอกทางด้านเปเรล่าครับเปเรล่าแกก็คิดว่าแบบเฮ้ยจังหวะนี้กูจะโดน snowball แล้วรอแม่งอัดเข้ามาจังหวะสองเนี่ยกูส่งแม่งเข้าคางแน่ๆที่ไหนได้อาคาเลฟแม่งเล่นไปยันจังหวะสามสี่อ่ะพอแบบเปเรล่าแกแบบชะงักไปอึ๊กอึ๊กเท่านั้นแหละโดน snowball เลยครับโดนอัดแทบจะไปไม่เป็นนะครับเกือบร่วงเหมือนกันนะสำหรับ Alex Pereira ในวันนั้นนะครับนะอ่ะและอีก step หนึ่งเลยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับแม้ว่า ทางด้าน อังคาเลฟจะเล่นแบบตุกติกนะครับไม่ใช่ตุกติกเล่นแบบจุกจิกต้องพูดอย่างนี้จุกจิกมากๆเป็นไฟท์ที่จุกจิกสุดๆเลยสำหรับทั้งคู่ในเกมชิงแชมป์ผมไม่สงสัยหรอกทำไมทางด้านเปเรล่าแกคาใจนะครับเออเพราะว่าหลายๆช็อตหลายๆครั้งเนี่ยทางด้านอังคาเลฟเนี่ยพยายามเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวคอมเดี๋ยวขู่นู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยๆครับจนทางด้านเปเรล่าไม่รู้จะออกอะไรยังไงเลยนะครับอ่ะอย่างที่เราเห็นครับแม้ว่าจะมีการตอบโต้นะครับแต่มันก็เป็นเกมการตอบโต้ที่มันไม่ต่อเนื่องมันไม่รู้ว่าจะ snowball ทางด้านอังคาเลฟยังไงดีพอเตะมาหรือว่าออกหมัดไปอังคาเลฟก็จ้องที่จะ takedown จ้องที่จะปล้ำอย่างเงี้ยแกก็หลอนนะดิไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่า takedown rate ของแกเออ takedown defense ของทางด้านเปเรล่าเนี่ยไม่ค่อยดีซะด้วยนะครับแกก็เลยระแวงไปด้วยตรงนี้แล้วอย่างหนึ่งเรื่องเลยที่ดีสำหรับอังคาเลฟในวันนั้นคือคุมพื้นที่ดีมากนะครับแล้วก็ชิงออกตลอดพอเห็นว่าเปเรล่ากำลังจะง้างอาวุธปุ๊บเนี่ยเนี่ยเตะเบรกบ้างแยบดักบ้างนู่นนี่นั่นบ้างคูโหลดต่ำบ้างมีหมดเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเกมวันนั้นมันเลยเป็นเกมที่ชวนทะเลาะแล้วก็เผาพลังงานสำหรับเปเรล่ามากพอสมควรเลยมันเลยทำให้ทางด้านเปเรล่าเนี่ย เผยตายเห็นแล้วว่าเป็นหนึ่งคนเลยที่แก๊สเริ่มหมดด้วยอายุที่มันโรยลาด้วยนะครับเพราะว่าโดน เผาทุกอย่าง เผาทั้งความคิดเผาทั้งพละกำลังโอ้โหมันเหนื่อยสุดๆนะครับแล้วที่สำคัญเลยวันนั้นเนี่ยแกก็เพิ่งบอกครับว่า จากสัมภาษณ์เมื่อไม่นานแหละว่าไฟท์ ที่ชิงแชมป์ไปล่าสุดเนี่ยแกสู้ด้วยสภาพร่างกายที่มันไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยไม่ได้ฟิตขนาดนั้นเราก็เลยเห็นฟอร์มของเปเรล่าที่ดูแบบ อืดๆหนืดๆไปมากพอสมควรแล้วก็รับหมัดมึนๆเมาๆไปมากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นแล้วไฟท์ในวันนั้นเนี่ยที่จะถึงเนี่ยในวันอาทิตย์เนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่าน่าดูเหมือนกันครับอ่ะเอาเป็นว่าสาธยายประมาณนี้แล้วกันไม่ได้ให้ดู striking shot กับ ground ของทั้งคู่นะครับให้ดูเป็นภาพรวมเลยกันอ่ะไปดูสรุปเลยดีกว่าว่าสรุปอะไรไงกันบ้างสำหรับทั้งคู่นะครับสาธยายมาเยอะเลยนะครับ เค โอ Power ผมมองว่าทั้งคู่น่ากลัวเหมือนกันแต่เปเรล่าดีกว่านะครับไหลไปได้เปเรล่าเลย striking game ผมบอกว่าทั้งคู่ดีเหมือนทั้งคู่นะครับมีดีคนละแบบคนนึง ลูกล้อลูกชนดีคนหนึ่งหนักเปี้ยงป้างนะครับ ออกหนักมากๆสำหรับเปเรล่า ส่วนเกม ground นะครับ ต้องบอกงี้ว่า Ankalaev ดูดีกว่าแน่นอนครับ takedown defense นะครับ เหมือนทางด้านเปเรล่าไม่ค่อยดีนะครับ จากหลายไฟต์เห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง movement นะครับ ต้องบอกงี้ว่าเคลื่อนที่ได้ดีเหมือนกันนั่นแหละ ในระดับเดียวกัน ผมมองว่าไม่ได้หนีกันนักสักเท่าไหร่ แต่ Ankalaev มีจังหวะที่ speed พุ่งกระโจนตามสไตล์มวยปล้ำก็ประมาณนึง ส่วน cardio rate ต้องยกอย่างนี้ครับ เห็นแล้วใช่ป่ะว่า Ankalaev ปอดดีสุดๆ ถ้าเทียบกับเปเรล่าตอนที่โดน burn โดนเผา เออ อ่ะ ไปดูในมุมของ scenario กันบ้างว่าไฟต์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในมุมของผม ผมมองว่า scenario เกมเนี่ยวันนั้นเนี่ยทางด้าน Ankalaev คงจะต้องเดินขู่ดันติดลูกกรงเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือจะไม่ห้ามหน่วงออกอาวุธแล้ว มันต้องคิดและจิ้มเลย เพราะถ้าคุณมาหน่วงเนี่ยคุณโดนแก้แน่นะครับ และที่สำคัญเลยต้องเสริมเกมการปล้ำเข้าไป ผมมองว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะเห็นเกมการปล้ำที่เยอะประมาณหนึ่งในการเผาในการ burn energy นะครับ แล้วก็คงจะหามุมในการ takedown เพื่อจะเล่นงานทางด้านเปเรล่ามากพอสมควรเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือโคตรของโคตรความเสี่ยงเลยนะครับ เพราะว่าไฟต์ที่แล้วอ่ะมันคือการสู้แบบ play safe safe ยังไง safe เพราะว่าหน่วงรอเขาออกอ่านก่อนว่าเขาจะออกยังไงด้วย sense ใช่ป่ะ แต่ไฟต์นี้มันคือการถ้าแกเปลี่ยนรูปแบบเกมเป็นเกมใหม่ไม่เล่นแผนเดิมอ่ะมันคือการเข้าทำทันทีแบบรวดเร็ว เพราะนั้นมันจะเสี่ยงในจังหวะที่เข้าไปทำนี่แหละ มันอาจจะเข้าทางทางด้านเปเรล่าในการแลกลูกบ้ามาก็ได้ เพราะนั้นแล้วคางอาจจะระเบิดก็ได้ครับเออไว้หนวดดีๆนะบางถ้าหนวดหนวดไม่หนาเนี่ยรอบนี้เนี่ยหนวดพุ่งแตกฟุ้งคามือเปเรล่านะทำเป็นเล่นไปอ่ะไปดูในมุมของเปเรล่าบ้างครับ เรามาเดา scenario กันนะครับว่า scenario ที่ผมมองนะผมมองว่าเปเรล่าเนี่ยคงจะต้องปรับสไตล์ในการสู้ ถ้าบอกว่าไฟต์นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแน่นอนต้องเดินเกมเดินทำชิงออกและเสริมความมั่นใจมาแน่นอนที่สำคัญเลยต้องกล้าเสี่ยงมากกว่าเดิมนะครับ ต้องกล้าที่จะแลกนะครับในบางช็อตเนี่ยถ้าเห็นเขายึกยักเนี่ยเสิร์ฟไปเลยออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ไฟต์นี้ได้เห็นแน่นอนที่สำคัญเลยต้องป้องกัน takedown ด้วยนะเออโดนแซวเหมือนกันนะในทวิตเตอร์ถ้าจำไม่ผิดที่สำคัญเลยอีกหนึ่งเรื่องต้องลุ้น one shot one kill ครับ โป้งเดียว turning point จะเห็นหรือเปล่าในวันนั้นไปลุ้นอีกที แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเลยนะครับ แม้ว่าจะเปลี่ยนสไตล์กันมาแล้ว ไฟต์ที่แล้วแม้ว่าไม่ได้เดินเกมหนักสักเท่าไหร่ก็เห็นเหมือนกันนะว่าแก๊สเริ่มหมด แต่ถ้าไฟต์นี้เดินเกมเร็วแล้วปิดไม่ได้ พลังงานมีปัญหาแน่นอน อาจจะลุกลามไปโดนถึงเกมนอนเลยก็ว่าได้ เพราะนั้นประมาทไม่ได้ครับ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องเลยสรุปกันแบบไวๆนะครับ Ankalaev เปลี่ยนเกมมาแน่นอนผมมองงี้นะครับว่าแกอาจจะมีการเดินเกมที่เร็วขึ้น แล้วก็คุมพื้นที่กระชับพื้นที่ชิงออกเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าจะเสริมในเรื่องของการหาจังหวะ takedown ให้มากขึ้นนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนเกมรุกของทางด้านเปเรล่าที่มาในภาคนี้ที่คงจะเตรียมมาพอสมควรแล้วแหละ ในการชิงเดินบวกออกก่อน ออกอาวุธหนักๆต่อเนื่องต่อเนื่องอาจจะได้เห็นก็ได้จากเปเรล่านะครับในการ สาวหมัดนะครับ อัปเปอร์คัตแล้วก็ฮุกเนี่ยเออยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่น่ากลัวมากๆสำหรับ Alex Pereira แข้งก็เตะหนักตามสไตล์คิกบ็อกซิ่งรู้แล้วนะ อดีตแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะเฮ้ย จากกอรี่อ่ะ low kick นี่เลาะ calf น่องระเบิดนะครับ ก็ต้องระวังนะครับในมุมนี้ของอันคาเลฟแต่ไม่แน่ถ้าแกชิงเกมในการปล้ำขึ้นมาแล้วก็จังหวะที่ออกแข้งมาแล้วแกโหลด ลงไปรวบเนี่ยเออ คิดดูครับว่าเปเรล่า จะเป็นยังไงอ่ะ ไปดูภาพห้า ยกกันดีกว่าว่าเกมจะเป็นยังไง ผมมองว่านัยยะสำคัญเนี่ยมันจะไปออกที่ยกสามยกสี่มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันครับที่ สาม สี่นี่แหละมันจะเป็นจุดเปลี่ยนเกม จุดเปลี่ยนเกมโอ้ยนะครับนะในวันนั้นนะครับ แล้วเกมภาพรวมเนี่ยผมมองว่ามันคงจะเป็นเกม striking ซะส่วนใหญ่ในการยืนสู้ แต่สองกับสามเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อของเกมการปล้ำ clinch กันแน่นอนครับ คามุมแน่นอน คาลูกกงแน่นอน นัวกันแน่ๆ ในช่วง สอง สามเนี่ยนะครับ ถ้ามันนัวกันไม่ได้ สี่ ห้า เดินซดกันแน่ๆนะครับแลกกันไปเลย แตกเป็นแตกว่ากันไป แล้วที่สำคัญเลย สาม สี่ ห้า วัดระดับพลังงานเช็คฟิตกันด้วย มาดูครับว่าไฟต์นี้เปเรล่าจะเต็มร้อยจริงหรือเปล่า หรือจะเป็นทางด้านอันคาเรฟนี่แหละที่ปอดใหญ่เหมือนเดิม ปอดวิเศษหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับอ่ะเพราะนั้นแล้ววันนั้นเนี่ย นะครับลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเปเรล่าแกจะทำร่างกายมาได้ดีไหม แต่เท่าที่ตามดูมาก็ดูสดใสขึ้นดูแบบเต็มอิ่มขึ้น เพราะว่าต้องบอกจริงครับก่อนหน้าที่มา ป้องกันแชมป์กับเอ็นคาเลฟอะแกแบบอารมณ์เหมือนแบบต่อยสู้สู้หน่อยต่อยใช้นี่อ่ะโหไฟรัวมาก แบกรายการแบบยาวๆรัวๆหลายอีเวนต์มากอ่ะมันโรยมันกรอบเข้าใจอยู่ แต่ไฟต์นี้ต้องพิสูจน์ตัวเองจริงๆแล้วนะครับว่า ทำร่างกายมาดีหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมยังมองนะครับว่าแชมป์คงจะอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ต้องมองเหมือนกันว่าอันคาเรฟแกก็ไม่ได้หมูขนาดนั้นครับ ไปดูดีๆ แกยังมีหลายๆอย่างที่ยังเป็นคมในฝักอยู่ เพราะนั้นแล้วผมมองว่าคู่นี้อันคาเรฟยังคงป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้ครับอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับ กับศึก UFC 320 กับ สาม ตัวชอบที่ผมมองตรงนี้โอซาก้า อาจารย์ลาบ แล้วก็ Magomed Ankalaev นะครับ เออ เพื่อนพี่ๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ กับอีเวนต์นี้มองเหมือนกันไหม ถ้ามองต่างอะไรยังไงก็ต้อง ว่ากันไปตามเนื้อผ้าไม่เป็นไรไม่ผิดไม่ถูกพูดคุยกันได้ครับ อันว่า อี พี นี้บทวิเคราะห์ในศึก UFC ขอจบลงประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ไปรอดูมวยไปรอดูศึกกันดีกว่าตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ วันลุมพินี วัน Fight Night และปิดจบด้วย UFC 320 ขอให้ทุกคนดูอย่างมีความสุขดูให้มันกับธรรมนูญครับพี่ หากวันนี้มีคำพูดใดวาจาใดหรือข้อมูลส่วนไหนที่มันตกหล่นลงไปบ้างต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะไว้ว่ากันใหม่ อี พี หน้าตอนหน้าสำหรับ อี พี นี้ตอนนี้ปาล์มลาไปก่อนครับพี่ สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ